สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนก็มาพบกับครูจ๋าจันทภาจันลอยค่ะ ในวิชาแนะแนว วันนี้ครูจ๋าจะพูดเรื่องข้อดีของฉัน ข้อดีของฉันนะคะ เป็นการยกตัวอย่างเท่านั้น ในส่วนของข้อดีของนักเรียนเนี่ยครูจ๋าเชื่อว่าน่าจะมีมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าข้อแรกที่ครูจ๋านำมาเป็นตัวอย่างนั่นก็คือ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ ไม่ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรนะคะ เช่น เพื่อนหกล้ม หัวเข่าแตกนะคะ ดังภาพเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่เสมอเลย มาถึงตัวอย่างที่สองก็คือ อารมณ์ดีแล้วก็ร่าเริงมากๆเลย ตัวอย่างที่สามมีความซื่อสัตย์เมื่อเจอสิ่งของอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์เมื่อไม่ใช่ของเราเราก็ต้องนำมาให้คุณครูประกาศเพื่อหาเจ้าของกระเป๋านั่นเอง นั่นก็คือความซื่อสัตย์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือ ความขยัน ขยันเรียน ขยันทำการบ้าน ขยันทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ดีมากๆเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายที่ครูจ๋านำมาเป็นตัวอย่างในเรื่องของข้อดีของฉันแล้วนะคะ นั่นก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนพบเจอผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีการทักทายไหว้สวัสดีพูดจาไพเราะ ก็ถือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะ จบเนื้อหาการเรียนไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงเรื่องใบงานของเรานะคะ ใบงานเรื่องนี้ให้นักเรียนนะคะ บอกข้อดีของตนเองมาสิบข้อ ก่อนที่นักเรียนจะบอกได้นักเรียนก็ต้องคิดแล้วก็สำรวจตัวเองก่อนนะคะว่าข้อดีของตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุด เมื่อนักเรียนทำลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จแล้วให้นักเรียนลงในอัลบั้มวิชาแนะแนวเลยนะคะ เท่านี้เองนักเรียนก็จะเสร็จแล้วในเรื่องของใบงานข้อดีของฉัน หากนักเรียนมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถทักไลน์มาสอบถามครูจ๋าได้เลยนะคะ วันนี้ครูจ๋าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ